เนี่ยวันนี้ฝนตกนะ จะออกอาการเล่นเยอะไปหน่อยเนาะ โอ้อยู่ใกล้ไม้อย่างงี้โอ้ เสียหมดอย่างเงี้ยดูดิเพื่อนเนาะ ไม้นี้เสียหมดเลยมันก็เป็นของน้านะครับเป็น น้าชายเนาะที่ให้แบบอันนั้นเนาะ ที่ปลูกไว้ละ <laughs> เสียไปอย่างเงี้ยโดนด่าไปเนี่ย ไม่น่าโดนด่านะ น้าชายเนี่ยมันเป็นน้านะน้า อะไรอ่ะ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็น แฟน อะไรไม่ใช่พ่อนะพ่อเป็นพี่น้องกับ พ่อผมเนาะแม่เขานะ คือภรรยา คุณลงมาโน่นแล้ว นี่ก็เป็น พี่น้องกับพ่อผมเหมือนกันเป็น อันนี้เป็น พี่ชายของพ่อผมนะ ก็ลงไปเลี้ยงหมูข้างล่างนะครับ โปเล่หมดเลย ไออุ่นไม่ดูเลยอุ่นไปเลยเลย ไม่ พาน้องไปเล่นเนาะ พาไปเล่นที่อื่นเลย พาไปเล่นที่นี่เดียวเลยโอ้โห อันนี้อาหารเละมากนะเดี๋ยว ข้างล่างก็เยอะแล้วเพราะว่ามัก ไว้หลายวันแล้วนะก็เกิดเดือนแล้ว ตั้งแต่น้องเกิดเนาะ ตั้งแต่น้องเกิดก็ มักไว้อยู่นะเพราะว่าเรายังไม่กล้าปล่อยมาช่วงนี้ แบบมีช้างป่าด้วยเนาะ <laughs> ถ้าเราปล่อยขึ้นไปแล้วเดี๋ยวกลัวว่าช้างป่าจะพา น้องกับแม่ลงมากินข้าวโพดของเขาเนาะ อันตรายมาก ถ้าอันตรายเราถ้ามันกินข้าวโพดของเขาเนี่ยเราก็ต้องจ่ายนะ ไม่เสียเยอะเดี๋ยวเราก็ยังไม่กล้าปล่อยเพราะสาเหตุนี้เนาะ ถ้าเกิดถ้าไม่มีช้างป่ามา เราก็กล้าปล่อยขึ้นไปนะครับ ถ้าเราปล่อย ขึ้นไปให้ฉี่ป่ะ เฮ้ยฉี่สักกำ ถ้าเราปล่อยขึ้นไปมันก็คือไม่ลงมานะครับแม่ก็ได้กินอาหารแบบ ได้กินอะไรได้กินแบบธรรมชาตินะในป่าก็มีทั้งแบบกล้วยป่า นะครับมีทั้งกล้วยป่ามีทั้งใบ ป่าอะไรที่ ช้างกินนะครับก็ได้กินหมดเนาะ อันนี้ก็ยังไม่มีเนาะ มีขี้เลี้ยงเนี่ย ขี้เลี้ยงเนี่ย เรายังไม่ได้ขี้นะก็ยัง ไม่ได้กินขี้แม่นะเดี๋ยวรอให้ถึง เดือนกว่านะครับน่าจะ เริ่มกินขี้แม่แล้วนะครับ แม่ดูแม่เหยียบตัว เหยียบแล้วไม่กินแล้วนะเนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ